ทีนี้เนี่ยอยากออกค่ะ ไปแล้วนั่นไง อืม MOMO อยากออกไปแล้วค่ะเดินเดินนำหน้าอยากออกไปอีกแล้ว ต้องใส่ปลอกคอก่อน เดี๋ยวจะใส่ปลอกคอให้เขาค่ะ เนี่ย MOMO อยากออกไปใช่ป่ะฮะ ต้องใส่ปลอกคอ GPS ถ้าไม่ใส่ไม่ให้ออกไปค่ะเดี๋ยวเช็คไม่ได้ว่าไปไหน มองมองทำมองอันนี้มานั่งจ้องรอให้เปิดประตูค่ะเราก็ยังไม่เปิดให้ เดี๋ยวใส่ปลอกคอให้ก่อน ใส่ปลอกคอ GPS ให้เขาก่อนค่ะถ้าไม่ใส่นี่เขาจะ นั่นค่ะไม่ให้ออกไปค่ะเดี๋ยวเราเช็คไม่ได้เนาะ นี่ค่ะเขาก็รู้ตัวเพราะเขา รู้ว่าเราต้องใส่ให้นี่ล็อกไว้ก่อน มามีเช็คก่อนเช็ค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  นี่อ่าไม่หลุดแล้วว้าว Good boy อืม อืม เตรียมตัวออกแล้วค่ะเจ้า MOMO เตรียมตัวออกไปแล้ว เพื่อความแน่ใจมามีเช็คอีกรอบล็อก เดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวเปิดประตูให้ก็วิ่งเลยแล้วทีนี้เนี่ยอยากออกค่ะ ไปแล้วนั่นไง ไปแล้ว ไปเล่นปลาค่ะฮะ MOMO ออกไปแล้ว กลางคืนเขาอยากจะออกค่ะ ถ้าไม่แบบถ้าไม่ใส่ปลอกคอ GPS นี่เราจะเช็คไม่ได้เนี่ยเล่นปลาแล้วนี่ความสุขของเขาอ่ะ อืม ให้เราก็ทาสแมวความสุขของเราด้วย เล่นเล่นแล้วก็ไปนั่งอย่างนั้นเลยค่ะ อืม อืมดูเขาเล่นปลา <laughs> หัวชนแล้ว อืมอืม สงสัยจะไปนั่งเฝ้าตรงนู้นค่ะแล้วก็มองวิว ปล่อยเขาก่อนค่ะ เอาปลาให้เขาเมื่อกี้ค่ะปลาไปไหนแล้วหนู หาแล้วหาแล้วมืดมืดมองหาไม่เจอ เล่นแล้วเล่นแล้วนี่ค่ะ ปลาไปยื่นให้เขาค่ะ <laughs> ความสุขเจ้า MOMO แล้วก็ความสุขของเรา อืมเล่นปลาอย่าเลย อืมอืมกัดกัดค่ะ ไปใกล้เดี๋ยวก็วิ่งหนีอีก อืม จิ้มจิ้มปลา หล่นแล้ว หล่นไปแล้ว อืม อืมจะลงมาเอาไหม ยังไงวิ่งลงมาเอาแล้วค่ะ นี่แอบดูแอบดูอ้าววิ่งหนีไปแล้ว